จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะ แล้วก็อันนี้นะ ไม่มีธาตุลมนะ แล้วก็เป็น ไฟนะเมษสิงห์ธนูเลยนะ มีดินน้ำ ไฟเท่านั้นนะ ไม่มีธาตุลมนะ แล้วก็เด่นๆนะ มีเป็น วันพฤหัสนะ Wheel of Fortune วันเสาร์ The World นะ ราศีมีน The Moon นะ แล้วก็มีเป็น The Lover คือราศีเมถุนนะจากหน้าไพ่นะ ตอนนี้นะเป็น คนต่างชาติต่างแดนได้นะคะ The World นะติดต่อทางออนไลน์นะ หรือตอนนี้นะเขา เป็นคนเก่าก็ได้นะที่หลุดลอยไปแล้วนะ The World นะจบไปแล้วนะ มีความคิดถึงอยู่นะ The Moon หรือมีการฝันถึงด้วยก็ได้นะ Moon คือฝันถึงหรือคิดถึงนะกลางคืนนะ ยิ่งกลางคืนนี้จะยิ่งเหงาเศร้าแล้วก็มีการถึงกับเก็บไปฝันอยู่เลยนะห้าเหรียญเขาก็เหงาเศร้าอยู่เลยนะเขาหรือคุณก็ได้นะที่เป็น คนที่อยู่ห่างไกลกันนะ Wheel of Fortune นะเป็นกงล้อโชคชะตานะมันเป็นเรื่องของ เป็น destiny นะเป็นโชคชะตาให้คุณกับเขาต้องเจอกันนะหรืออาจจะเป็นคู่กันก็ได้นะแต่ว่าถ้ากงล้อโชคชะตามาเดี๋ยวน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะเพราะว่ามันมาขยายที่ Knight of Cups กับหนึ่งถ้วยนะก็คือ เหมือนเขายังรู้สึกดีรู้สึกรักอยู่เลยนะหนึ่งถ้วยจะมีข่าวดีหรือว่าได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะกงล้อมานะแสดงว่าอาจจะได้งานใหม่หรือว่าได้ ข่าวดีอะไรใหม่ๆนะงานใหม่หรือรักใหม่หรือชีวิตใหม่ๆก็ได้นะมีคนมามอบโอกาสให้นะ Knight of Cups เนี่ยเป็นเด็กนะเด็กกว่าอาจจะมีเด็กมาชอบมาจีบได้นะแต่ถ้าเรื่องของโอกาสทางการงานก็คือมีข่าวดีนะอาจจะได้งานนะโดยจากคนอายุน้อยได้นะ ส่วนด้านบนอย่างที่บอกนะไปแล้วก็คือเป็นคนไกลนะที่เขาคิดถึงคุณแล้วก็เหงาอยู่นะแต่ว่ามีการ ถึงกับฝันถึงด้วยนะ Queen of Cups นะก็ยังรู้สึกคิดถึงอยู่นะคิดถึงมากด้วยนะถ้าเป็น Queen of Cups นะเขาคิดถึงคุณมากแล้วก็ยังรู้สึกชอบแล้วก็หลงใหลเลยนะหรือว่ายัง มีความพิเศษอยู่นะเป็นรักทางเลือกได้นะยังไม่เคยเป็นแฟนกันหรือเปล่านะหรืออาจจะเคย คบกันหรือกิ๊กกิ๊กกันเท่านั้นนะThe Lover ก็คือยังชอบอยู่นะยังคิดถึงนะตอนนี้คิดถึงมากแล้วก็รู้สึกถึงในช่วงที่ เคยอยู่กับคุณในความ อ่อนโยนอบอุ่นใจดีอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ควีนเหรียญนะตรงนี้เนี่ยเขามอง คุณนะตอนนี้คือนิ่งแล้วก็ดู แพงมากเลยนะดูมันใช้ของแพงหรือเปล่านะควีนเหรียญคือดูนั่งนิ่งแล้วก็ดูแบบ เป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขาควรจะ มีอยู่ในชีวิตนะเก้าเหรียญตอนนี้เขาหรือคุณก็ได้นะเหมือนไม่ได้สนใจเรื่องความสัมพันธ์อะไรเท่าไหร่นะอาจจะมีคิดถึงคุณบ้างนะหรือคุณคิดถึงเขาก็แล้วแต่นะแต่เก้าเหรียญเป็นอะไรที่ ตอนนี้เหมือนปลดปล่อยตัวเองไม่ได้สนใจใครนะไป สนใจเรื่องการงานการเงินการเรียนศึกษาค้นคว้าบางสิ่งอยู่นะ คุณอาจจะไปสนใจที่จะทำธุรกิจหรืองานอะไรใหม่ๆ ก็เลยไปศึกษาอยู่นะ 9เหรียญนะ ซึ่งดูเหมือนไม่ได้สนใจใครนะ ทำตัวสันโดษนะ home alone อยู่คนเดียวนะ แบบเดี่ยวๆ ฉายเดี่ยวนะ แล้วก็10ไม้มาขยายตรงนี้นะ นอกจากคิดถึงฝันถึงแล้วเนี่ย เขานึกถึงคุณแล้วเนี่ย เขายังรู้สึกมีความผูกพันกับคุณเยอะเลยนะ รู้สึกมากนะ ถึงขนาด10ไม้นะ หอบหนักเลยนะ ยังลืมไม่ได้นั่นเองนะ เพราะมี Queen of Cups ด้วยนี่ ยิ่งคิดถึงมากเลยนะ ให้คิดถึงออกมา2ใบนี้เลยนะ ก็ยังรู้สึกถึงคุณมากๆเลยนะ เนี่ยทรมานอยู่นะ ถ้าดูจากไพ่นะ เพราะ10ไม้นี่หนักหนาสาหัสเลยนะ รู้สึกมาก รู้สึกเยอะนะ แบกหนัก อาจจะรู้สึกแบบไม่ได้เปิดเผย ไม่ได้บอกคุณ แต่ในความรู้สึกเขานั้น หนักหนาท่วมท้นมากเลยนะ เก็บไปฝันคิดถึง คิดถึงมาก อันนี้คิดถึงช่วงที่เคยอยู่ด้วยกันนะ เคยคุย เคยช่วยเหลือกันอะไรอย่างนี้นะ ออกมา10ไม้ด้วยนะ น่าจะเคยทำงานด้วยกันมาก่อนนะ 5ถ้วยนะ มันล้มลงไปแล้วนะ 3ถ้วยแต่ยังเหลือ2ถ้วยตั้งอยู่นะ ก็คือในตอนนี้นะที่เป็น5เหรียญกับ9เหรียญนะลบกันเหลือ4เหรียญนะยังเสียดายในความสัมพันธ์อยู่นะ ความหมายโดยในคือ4เหรียญนะ 5เหรียญคือเหงา เศร้านะ 9เหรียญคือไม่ได้สนใจ เขาอาจจะดูไม่สนใจคุณหรือคุณดูเหมือนไม่สนใจเขาในตอนนี้นะ ไปมุ่งแต่เรื่องเงินนะ แต่ความหมายโดยในมาหักลบกันนะ 4เหรียญคือยังหวงยังเสียดายอยู่นะ เนี่ย แล้วก็มี5ถ้วยก็เสียดายเสียใจคิดถึงเศร้าเลยนะ ก็ถึงบอกนะมีกงล้อโชคชะตามาเหมือนกับว่าคุณกับเขายังมีเวรกรรมร่วมกันนะ เดี๋ยวอาจจะได้วนกลับมาเจอกัน น่าจะมีข่าวดี มีอย่างที่บอกนะ นอกจากงานใหม่รักใหม่ก็จะมีเด็กเข้ามานะ ถ้าไม่ใช่คนเก่าๆนะ ก็เป็นคนใหม่ไปเลยนะ หรือว่าคนเก่าๆก็ได้นะ เขาอาจจะติดต่อง้อก็ได้นะ หรือกลับมา เพราะว่ามันมีWheel of Fortune แสดงว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะ แล้วก็ให้นี้ขึ้นมาแปลว่าคุณลิขิตมาแล้วนะว่าคู่กันหรือว่าต้องเจอกันยังกรรมไม่หมดนะคะ อาจจะยังต้องเจอกันอีกในอนาคตนะ แต่ว่าความทรงจำดีๆยังมีอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้เหงาเศร้าเสียใจฝันถึงเท่านั้นเองนะ รวมๆเป็นประมาณนี้